โรงเรียนกุดตุ้มวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ รอบ 3 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนกุดตุ้มวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ เขต 30 ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 10 ตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2524 เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รองรับเขตบริการจำนวน 4 ตำบลคือ ตำบลกุดตุ้ม ตำบลบ้านลาด ตำบลห้วยบง และตำบลโพนทอง ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษา 26 คน นักเรียนทั้งหมด 335 คน มีวิสัยทัศน์คือภายในปี 2558 ยกระดับคุณภาพวิชาการ มุ่งงานเด่นด้านคุณธรรมก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยี คุณครูดีมีคุณภาพ นำนักเรียนเข้าสู่ชุมชน พัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมส่งเสริมภูมิปัญญา พัฒนาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีอัตลักษณ์คือ รักความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการแสงดาวคงนาวัง ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน สภาพทั่วไปของโรงเรียนกุดตุ้มวิทยา มีการจัดภูมิทัศน์ที่พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน ประกอบด้วยอาคารเรียนครบครัน ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน ICT ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนอาเซียน หอประชุมจัดกิจกรรม สนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ในปีการศึกษา 2556 ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 3 โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ในระหว่างวันที่ 12 13 17 กุมภาพันธ์ 2557 นี้โดยได้ดำเนินการการประเมินตามตัวบ่งชี้ 12 ตัวบ่งชี้ ในทุกขั้นตอนของการดำเนินงานได้ดำเนินการตามวงจร PDCA มีการวางแผน มีการปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ มีการตรวจสอบผลการดำเนินงานตามแผน และนำผลการตรวจสอบมาปรับปรุง พัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งขอนำเสนอเป็นภาพรวมดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลการจัดการศึกษา กลุ่มตัวบ่งชี้พื้นฐาน ตัวบ่งชี้ที่ 1 ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูง และสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ รวมทั้งรู้จักดูแลตนเองให้มีความปลอดภัย เช่น กิจกรรมเสริมสร้างคุณภาพ ทดสอบสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมกีฬาภายในสถานศึกษา กิจกรรมการแข่งขันกีฬา สพม เกม กิจกรรมแข่งขันฟุตซอลระหว่างห้องเรียน กิจกรรมต่อต้านโรคเอดส์ กิจกรรมการเรียนการสอนเพศศึกษา กิจกรรมวิ่งมาราธอนเฉลิมพระเกียรติ เป็นต้น ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีการออกกำลังกาย และรณรงค์การดูแลสุขภาพ รู้เท่าทันและปฏิบัติตนให้พ้นจากสิ่งเสพติดและอบายมุขต่างๆ รู้จักวิธีป้องกันอุบัติเหตุ ป้องกันโรคภัยต่างๆ รวมทั้งปัญหาทางเพศ รู้จักและภูมิใจในตนเอง มีความมั่นคงทางอารมณ์และแสดงออกอย่างเหมาะสม มีความสัมพันธ์กับผู้อื่น ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ ซึ่งผู้เรียนมีสภาวะที่ดีร้อยละ 90.12 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา เป็นต้น กิจกรรมวันสำคัญแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ ตักบาตรปีใหม่ กิจกรรมสอบธรรมศึกษา กิจกรรมประกวดมารยาทไทย วันไหว้ครู กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย การเข้าแถวซื้ออาหาร การเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมปลูกหญ้าแพรกเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมปลูกป่าในชุมชนใกล้โรงเรียน กิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นต้น ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานครบทั้ง 8 คุณลักษณะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ และผู้ปกครอง เป็นนักเรียนที่ดีบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม แสดงมารยาทที่เหมาะสมตามวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกัน ตระหนักในคุณค่าของสิ่งแวดล้อม รู้จักการร่วมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ในภาพรวมผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมร้อยละ 80.32 75.12 ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนมีความรู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมให้นักเรียนรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เช่น กิจกรรมทัศนศึกษาของกลุ่มสาระต่างๆ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย ศิลปะ ภาษาต่างประเทศ การงานอาชีพ กิจกรรมเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน เป็นต้น ผู้เรียนมีการอ่านหนังสือ บทความหรือสิ่งตีพิมพ์ต่างๆ มีการเสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ สามารถจับประเด็นสรุปความรู้ได้โดยการเขียนถ่ายทอดความรู้ไปสู่ผู้อื่นได้ ผู้เรียนมีความรู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องโดยภาพรวมร้อยละ 75.12 ตัวบ่งชี้ที่ 4 ผู้เรียนคิดเป็นและมีจิตสาธารณะ โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาความสามารถในการคิด เช่น กิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานในทุกกลุ่มสาระ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ การเรียนการสอนโครงงานวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ เป็นต้น โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เช่น ทักษะทางศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมร่วมกับชุมชนและโรงเรียน รับผิดชอบในเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยภาพรวมอยู่ในระดับดี ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การสร้างแบบฝึกทักษะทุกกลุ่มสาระ การสอนซ่อมเสริม โครงการรักการอ่าน กุตุ้มรวมพลังสร้างสรรค์เพื่อการอ่านคล่องเขียนคล่อง การเรียนรู้จากการสืบค้นข้อมูล กิจกรรมค่ายวิชาการ เช่น การติวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบโอเน็ต กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ เช่น การนำเสนอข่าว ความรู้เรื่องอาเซียน กิจกรรม Christmas Day English Camp กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ เป็นต้น ผู้เรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยตามเกณฑ์ โดยผลการเรียนเฉลี่ยทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดไว้ และคะแนนเฉลี่ยการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติสูงขึ้น มีความสามารถสื่อความคิดผ่านการพูด เขียน หรือนำเสนอด้วยวิธีการที่หลากหลายได้ชัดเจน น่าสนใจ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรสูงขึ้น เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในปีที่ผ่านมา มาตรฐานที่ 2 การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวบ่งชี้ที่ 6 ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้จัดทำโครงการครูมืออาชีพ โดยมีการส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาทักษะความรู้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่แตกต่างระหว่างบุคคลและพัฒนาการด้านสติปัญญา ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น สนับสนุนการเรียนแบบโครงงาน การสืบค้นข้อมูลจากสื่อ สิ่งพิมพ์ และ ICT ต่างๆ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียน มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและเพิ่มประสิทธิภาพการเรียน การสอนของครู ครูมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้ความสามารถตรงกับงานที่ได้รับมอบหมาย ศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา พัฒนาผลทางวิชาการ และศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและเทคนิคการสอน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระยะและต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้ครูนำเสนอผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จากปฏิบัติงานดังกล่าวส่งเสริมให้ครูปฏิบัติการตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลโดยภาพรวมร้อยละ 80.32